ฮะ มีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่มาให้เด็กน้อยพี่น้อง โดยกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวบอส Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวบอส ได้มาอันนั้นพี่น้องเอ้ยมาอันปลงศพยาพ่ออยู่ บ้านพูนเพชรพี่น้องเอ้ยแขวงคำม่วน มีโอกาสว่างๆบ่าวบอสก็เลยได้มา งานปลงศพเพิ่นงานก็สิเสียงตู้ก็ถึกนึกน้องคนเปิดหลายพี่น้องแล้วก็มีห้านค้าขายแล้วก็ห้านกินทานกันหลายปะ บ่ต้องเว้าหลายตามบ่าวบอสไปเบิ่งเลยปะพี่น้องปะ นี่ทางเข้าก็สิ ประดับด้วย ผ่านกับประตูคงยังบ่ได้ต่อยอดซ้ำเพิ่นก็ได้ บ่าวบอสก็ได้มาครับ ทีมงานแล้วก็ ลูกเมีย นี่
มามาแน่ปั่นแน่เงิน ปั่นแน่เงินนะ
ลูกสองคนแล้วก็มามาสบายดีเฮ้ยเอาสบายดีจับเจือ
สบายดีแล้ว
นี่ก็ลูกเมียมานำพี่น้องอาทีนึง มาไปเลาะเบิ่งกันมันทั่วกัน เมื่อเวลา มีคนมาแจกของพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละอยู่ ลาวเฮาฮะ อยู่บ้านนอกว่า อะไร เพิ่นมาแจก แจกหยังน้อเนี่ยแจกปันจี้บ่ โอ้เพิ่นมาแจกฟันจี้พี่น้องเนี่ย โอ้ขนาดเลย ผู้แจกก็ดีใจสุดเลย มาละมีเด็กๆแล่นมา เพียบพี่น้องเอ้ย ตาจากหัวเนาะพี่น้อง ฮะ มีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่มาให้เด็กน้อยพี่น้อง นี่ก็ บ่าวบอสสิพาครอบครัวไปทานไปกินทานพี่น้องกับเพิ่นเอิ้น บ้านของบ่าวบอสเอิ้นว่าไปทาน มาปงชมนะพ่อและนี่ก็สิ เป็นทาง ทางด้านเพิ่นเฮ็ดโรงทานบ่นี่ โอ้ผู้สาวมาทานบ่ นี่พี่น้อง <laughs> ฮะ ไปไปทานนะ เออหันดิ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นศูนย์เด็กมาถาด เอาเครื่องทานพี่น้องเลย ว่ามีหลากหลายแม่ซีแม่ออกป้าขึ้นไปโบสถ์ไปเบิ่งกันเลย ไปเบิ่งด้านนั้น และนี่ก็จะเป็นด้านตำบักหุ่งพี่น้องเลย แม่ค้ามาทานตำบักหุ่งเพิ่นนั่น ขอให้ได้บุญได้กุศลน้ำกันหลายๆเด้อ โอ้บรรยากาศงานกับคนยังมาบ่หลายอันนี้พี่น้องเอ้ย เลยงานกำลังสิเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยผู้คนก็กำลังไหลมาหลายแล้ว พี่น้องไอ้บ้านนี่และตอนนี้
เอ่อเขียนไว้เด้ออำนาจการปกครองเรา มีบ้างบ่ เออคันมีก็เตรียมใส่ให้เพิ่น วันนี้ไอ้จัววันนี้ไปนับไอ้จัว ไอ้จัวนั่งเป็นแหวเด้อขน่อยเด้อ เอ่อนิมนต์ไอ้จัวบวชไม่บวชเก้านั่งเป็นแถวขน่อย
รวมทั้งเบิดแม่
เออไปกันไปนิมนต์
แม่ข้าวหรือว่าแม่ซีเจ็ดสิบเจ็ดบ่
เออ เออเจ็ดสิบเจ็ดแม่ข่าวกับแม่ซีรวมแล้วเป็นเจ็ด
เดี๋ยว
เห็นยัง ที่เฮ็ดในรถตื่นแต่ เออ
นี่ก็จะเป็นอาจารย์ท่านผู้ประกาศพี่น้องเลย
มาจัดการเพื่อนกะที่ได้ง่ายขึ้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนกะจะได้ เออ เบาๆลดความเมื่อย โดยสบายดี
โอ้หมอยอบมาดินี่
อยากทานเงิน
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเอาไปพุทธไปไปทางเงินไปทางพุทธไปพุทธไปพุทธเด้อเออไปโค้งทางพุทธ เออ
อ้าวรวบรวมมา
เอาเวลานาทีตอนนี้เหลืออยู่อีกสิบนาทีอ๋อเหลืออีกห้านาที
ไอ้จั่ว
ข้าพเจ้าต่างหน้าให้คณะสงฆ์ประธานในงาน
และนี่ก็จะเป็นพิธีกำลังจะเริ่ม
ขออาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม ที่มาร่วมงาน ในการถวายเพลิงศพยาพ่อศรีไสยราชเทื่อนี้ขออาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามขึ้นยังอารามก็หน่อย อานิมนต์เด้อก็หน่อยเด้อ ตอนนี้นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะใช้เวลาอยู่ห้านาที ได้ยินเสียงแล้วกันนิมนต์ก็หน่อย คุมผ้าให้เงียบพ้อยผ้าสบงทรงจีวรให้เงียบพ้อย ถ้าเบิ้งห้องแม่ขาวก็ง่ายห้องไอ้จั่วกาห้าง่ายบัดนี้ห้องครูบาห้องยาพ่อครูบานี่สิง่ายบ่เราเพิ่งยกบานี้อานิมนต์ก็หน่อย
อาถานญาติโยมอนุโมทนาบุญกุศลเด้อในเรื่องของทาน
จะใช้เวลานิมนต์อยู่ประมาณสิบห้านาทีเออ
ชาปนกิจศพของยาพ่อศรีไสยราช
นี่จะเป็นทางด้าน
นี้
เออเดี๋ยวครูบารอรอจะหน่อยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขึ้นไปนะแล้วก็จึงไปนะใหม่
สุขังพลังอายุสัง สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง
เออ อาขออาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป
ภะลัง
เอ่อขึ้นสู่อาราม ศาลาองค์พระ นิมนต์เด้อ
นี่จะเป็นด้านทั้งหลวงพ่อแล้วก็แน่นแล้วก็ไอ้จั่ว
นิมนต์นิมนต์กันหน่อยนิมนต์นั่งประจำที่แล้ว แต่ยังยัง
เดี๋ยวก่อนให้เพิ่
และ
ยังยัง
นนะ
นี่ก็จะเป็นโรงศพเนาะพี่น้อง
ตอนนี้รายชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เขาน้อยมีข้อมูลอยู่สี่สิบหกองค์แล้วเขาหน่อยเนาะ
เอาเอาคน
เอ่อองค์ใดที่มาไม่มาตื้มกัน